กี้ ที พี ครับ
สบายแต่ว่าถ้ามันจะลงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อ่า ที พี
รอสิบห้านาฬิกาก่อน
เช็คเทคนิคอะไรครับเมื่อกี้นี่
ถ้าเพื่อนไม่พักผมก็รอให้เลยนะ
เทคนิค เอ่อ buy ที่
ไม่ให้เขากลับ
ร้อยเอ็ม
เขาต้องกลับไปด้วยความภาคภูมิใจมาในคลาสนี้เขาต้องกลับไปด้วยความภาคภูมิใจ
ห้าแล้วก็ไปปิดที่เส้นร้อยเอ็มหนึ่งครับ ครับผม ตอนนี้เบ็ดเสร็จได้มาเก้าร้อย
ถ้าใครไม่ยอมกดพักกดให้เลย
กว่าเหรียญครับ
ว้าว
อ่า
โชว์พอหน่อยครับโชว์พอหน่อย
อ่า
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปจากชุดเพราะว่ามันยก
ใช่
low หมดเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าถอนหลังย้อนหลังไปอ่ะอดีตมันคือ
ใช่ ไฮเดิมอยู่ตรงไหนถูก
ชุดนี้ชุดนี้ก่อน high เดิม
ถูก
แล้วก็มา high วันนี้ ถ้ามันหลุด
ใช่
high วันนี้ได้มันจะต้องกลับไป high อดีตเพราะ
ใช่ มัน
high อดีตมันสูงกว่าในในมุมที่มันสูงกว่า
ใช่ ถ้ามันมานี่ปุ๊บมันมานี่ปุ๊บมันจะย่อมานี่
ครับ
ถ้าเราไม่เก็บมันจะโดนย่อ
ครับ
มันก็ไม่ถึงหกห้าดีอาจจะหกสี่หกสามมันจะปุ๊บแล้วมันก็จะย่อแล้วเรามาย่อ
ครับ
buy เอ็ม ห้า โซนนี้ขึ้นอีก
ครับ เพราะว่าอดีตมันมันบ่งบอกตัวมันไว้อยู่แล้ว
ถูกต้องโค้ชก็ดูอดีตไงต้านอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วการที่เราจะหาแนวแนวต้านใหม่ แนวรับใหม่ มันก็ขึ้นกับอดีตที่มันเป็นลงลงมาอยู่ข้างล่าง
ถูกต้อง หาได้ทุกวันถูกต้อง
ถูกไหมครับ
yes
มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอด
ถูก
แต่แปลว่า
ให้ดูอดีตเมื่อวานนี้เอง
เราจะรู้เราจะรู้ก็ต่อเมื่อ
มันเกิดแล้ว
วันนั้นมันตอนนั้นณขณะนั้นมันเกิดแล้วมันอยู่ที่ไหน
มันไปไหน ถูก
มันลงไปไหน
ถูก
แต่ถ้ามันลงจุดนี้แล้วมันยังมันยังลงได้ แปลว่าจะต้องไปลงที่
ต่อไป
ที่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 จุดรับต่อไป
รับต่อไป ถูก
ที่มันเคยเป็นมาก่อนหน้านี้
ใช่ครับ yes
อืม
ก็เมื่อวานเนี้ยค่ะก็ออกหลังจากที่แตะเส้นร้อย เอ็ม หนึ่งอะค่ะก็ออกไปเลยแล้วก็บายขึ้นไปอะค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ชอบเป้าหมายโค้ชแพมค่ะ อยากได้ปาเต้ค่ะ
อยากได้ปาเต้นะ
ค่ะเป้าหมายอย่างอย่างคุณหนุ่ยนี่อยากได้
เป้าหมาย
บี เอ็ม
อยากได้บีเอ็ม
สองเดือนใช่ไหมคะ
อ่าฮะสองเดือน
ค่ะ
ก็ได้ความรู้ในส่วนที่เป็นเทคนิคยิบย่อยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่สองวันนี้ก็คือยังขอ backtest ตัวเองก่อนว่า เพิ่มความมั่นใจในในสิ่งที่ตัวเองคิด เพิ่มเข้าไปอีก แต่ที่ผมมองมองวันนี้กับเมื่อวานค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ ใช่ตรงเลยครับ
สนุกมาก ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความสนุก ได้ทั้งความสุข ความอบอุ่น อยากให้ทุกท่านน่ะ ที่ติดตามเพจของแม่บ้านเทรด Forex อ่ะ ให้มารีบมาลงทะเบียนเรียนไม่ผิดหวังไม่เสียใจ คือแบบสุด
เห็นออเดอร์โค้ดของจริง
ๆโอ้โห ยุงบินผ่านไม่ได้อ่ะ
ตะข่ายทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ตะข่ายถี่เลย เนี่ย เดี๋ยวรอบเนี้ยจะต้องสับละ
เข้าใจไหมคะฟ้าแสบตาไป
เข้าใจละถึงบอกว่าหูโค้ชนี่แบบว่านิ่งมาก คืออ่านกราฟขาดอ่ะ
ทนฟ้า
อืม ใช่แล้วทนฟ้าเก่งแล้วแบบว่า
ทนหรือเปล่าคะเมื่อกี้พี่ลุงทนฟ้า
ทนคือโค้ชไม่ออกแล้วก็ไม่ออกเหมือนกัน
โค้ดด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
ตับเหมือนโค้ดหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ ยัง
ไว้รอชุดสอง
ไม่ไว้รอชุดสองนี่แหละ เดี๋ยวรอสับ
เลย
ใช่ใช่ค่ะ ให้รีบมาเรียน ไม่ไม่ผิดหวัง ไม่เสียใจ ไม่เสียเวลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดี
อ่ะบอกกล้องนิดนึงฟ้าไหมคะ ฟ้าค่ะ ขอดังๆหน่อย พลังนี้จะกลับไปสู่คุณจากตรงนี้และวินาทีที่เราเป็นเทรดเดอร์จนหยุดลมหายใจการเป็นเทรดเดอร์ฟ้าไหมคะ